น้องถ่ายงานกันเนาะทุกคน น่ารักอ่ะ อืม แล้วใดๆคือไปไปโอดิโอ คุณฉีดน้ำหอมหรือน้ำแร่หรืออะไร คือฉีดเย็นหัวค่ะ อะไรก่อน ไปไปโอดิโอ ไหนพูดมาสิ เกินไปอาบเลยไหมลูก หนูอาบเลยไหม น่ารัก นางน่ารักอ่ะ ทุกคน พี่เบสเขาก็ดูแลลูกสาวเขาดีดี อย่างว่าแล้วเนาะ อืม นางดื้อมาก ไปไปโอดิโอดื้อมาก ไม่มีอยู่เฉยอ่ะทุกคน ไม่อยู่เฉยเลย คือแบบ โอ้ย จับปูใส่กระด้งอ่ะ มีปลายปลายโอดิโอสักสองคนสามคนอยู่รวมกันเนี่ยคือแบบ หัวจะปวด น่ารักสวยหุ่นดีมาก หุ่นยังดีอ่ะ เนอะ หุ่นแบบโอ้ย ขนาดนางใส่ไอ้ที่รัดเอวอะนางไม่ได้รัดแบบว่าแน่นๆนะ นางแบบรัดหลวมๆอ่ะ ยังหุ่นโคตรดีเลย เห็น ตอนที่ เอ่อ พี่ที่ดูแลน้องอ่ะ เขาบอกว่าจริงๆอ่ะ ชุดน้องอ่ะ มันต้องพอดีตัวกว่านี้ แต่น้องไม่ไม่เปลี่ยนไซส์หรือน้องไม่เอาเอาไซส์พอดีตัว เรารู้อยู่แล้วว่าไปไปโอดิโอเขาจะต้อง oversize หน่อย อืม เขาไม่ยอมใส่พอดีตัว อย่างน้องมีย่าเห็นไหม พอดีตัวแบบสวยเลย ไปไปโอดิโอไม่จ้ากลัวเขาเห็นหุ่น กลัวเขาเห็น shape ตัวเองไง กลัวเขารู้ว่าตัวเองหุ่นดี แต่งแบบไหนก็รอดนะ คนเนี้ย
บ๊ายบาย
รอดไหม
รอดรอดไงรอดไงรอดแล้ว
แต่ว่าจับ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  ไม่ได้
ในรอละ ในปี ปีอะไรปี มังกรแล้วก็อะไรต่อปีไก่
อะไรจ๊ะ
พี่เยาพี่เยาขอบคุณค่ะ ตามมาเลยพี่เยา น้องรออยู่นะตามมาเลยคืนนี้ เย็นมากพี่เยาเย็นตอนเช้าเย็นตอนนี้ก็ยังเย็นเย็น อากาศดีมากค่ะ ฉีดน้ำหอม โอ้ย ตรงนี้เลย ก็ลงลงมาเหมือนเดิม เอ้ย หล่อไหมหล่อไหมทุกคนหล่อแล้ว อ๋อ นอนหนูไม่นิ่งเลยนอน หล่อมากทุกคน เอ่อเมื่อเช้าแข่ง qualify ตอน สิบโมงยี่สิบค่ะพี่เยาแล้วก็เดี๋ยวมี qualify รอบทีมตอนบ่ายโมงสิบห้านะคะ ตามตารางในในเพจของปาย ไอ้นั่น ที่ปายแจ้งนะคะ <laughs> นิ่งกี่โมงยังไม่รู้นะคะ ดุกดิกเก่งมากเลย มีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ
อ๋ออาจจะนั่นอีกรอบ
อาจจะแป๊บๆนะ เดี๋ยวอาจจะไปแล้ว ตามมานะพรุ่งนี้ยังแข่งอีกวันหนึ่ง แล้วก็มีแข่ง ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ บุรีรัมย์อากาศดีมาก มาเลยค่ะ เมื่อเช้า สิบหก องศา